ทุกคนไม่รู้ยายมาทำอะไรเสียงน้อยน้อยอยู่นึกว่าเสียงใครเรียกที่ไหน หาอะไรนั่น
ยอดตำลึง
เฮ้อ
ใจดีมันจะกินต้มจืดตำลึงแล้วเก็บบ้านแล้วมันไม่พอ
ได้ยัง ได้ป่ะล่ะ
ได้ได้
ป้าตำลึงนั่นเกษตรผักเกษตร
รอ
ยอดเกษตรงามๆนั่น
กินซุปน้ำไหม้เนาะ
ป้าหย่างไปเบิ่งอัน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 ผักอันนั้นมันโป่งไป
ผักยังผักยัง
ป้าย่างไป
ผักยัง
อืมผักติ้วอ่อนไปเบิ่งปะเอาอยู่นั่นอยู่หัวไปเบิ่ง
อยู่ไทย
ทุกคนไปดูผักติ้วกัน
เขาเขาเอาออย เขายอดละห้าร้อย
ขาย
ยอดละห้าร้อย
โอ้ยบ้านหลังนี้เขายึดเขาธนาคารแล้วจ้า
ว่าเอาไว้เลย
เขาให้เขาปลูกอิหยังไว้มันกินได้บ่อนบักกูดเบิ่งดูต้นบักไง
นี่เราได้แนวเพิ่นเราเอาไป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 พี่ไปขาโค้งมื้อนั้นมาเก็บเอาหน่วยรุ่น
เออบักกูดต้นบักไง นี่เด้ เออ นี่เด้นี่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 
ในต้นมะติ้ว
นี่นี่นี่ต้นผักติ้ว
เอ้ย
นี่ยอดมัน
หูละมองเก็บ
นี่แหละนี่
เก็บได้บ่
เก็บได้เอาไปต้มปลา
เดี๋ยวที่ได้อันนี้
เออน้อยก็จะเอาไปใส่ต้มปลา
ที่ได้ที่ได้
อยู่น้อยยอดอ่อนๆพี่น้องเบิ่งดู
เออที่ได้ที่ได้เบี้ยมัน
บ่แม่นหมาไม่เหี่ยวใส่ซะบ่เนาะอยู่ตำบัดนี้
ที่ได้ที่ได้เบี้ยมัน
ยายจะเอาไปเฮ็ดหยังก่อนเนี่ย
ปลูกตัวโอ้ยแต่ต้มปลา
เบี้ยมันน่ะ เอาต้มปลา
มีปลาเอาปลาออกจากตู้เย็นไว้นะ
เอากันน้อยเก็บให้ยายมื้อนี้เพราะว่าน้อยเคยกินแล้วน้อยกินดูแล้ว
เอา เอาพอเอารถแบ่งกันเลิศนี่ได้หลายแล้ว
นั่นน่ะยาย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  นี่เอาเอาบอนอ่อนเอาไปใส่ต้มปลาโอ้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
พี่น้อง น้ำคักผักติ้วผักติ้วพี่น้องอุ้ยดอกไม้นี่ก็งามแต่ยาย
ติวผักกระดนและผักอีหิน
หิน <laughs> ม่วนได้เนาะ <laughs> เก็บผักซื้อกับม่วนได้เอาก็ได้ <laughs> ธรรมชาติแห่งบ้านนา
ฝนตกมา
ฝน มา
ผ้ากันมวน
มีของกินนั่น <laughs> นะเก็บอยู่นี่ อ่ะอันไอ้ผักผักสวนครัวตามหัวบ้านนะคะบ่ต้องมีสารพิษยากโอ้บักกูดมันดกแท้เด้ดัน อยากได้บักกูดวะมื้อนั้นมาต่อยเอามัน โอ้บ่ทันได้เฮ็ดอยู่
คือสมดีค่ะแค่
ใช่
นี่
ยายเก็บผักนะคะทุกคนยายเก็บผักติ้วนะคะ
คือที่สมดีค่ะแค่
ส้มส้มแล้วก็ว่าอันส้มส้มพอดีส้มอย่างแบบ
นั่นมีปลานิล
แบบอันนี้แม่ยายบ่ส้มบ่บ่ส้มปิดลิดดอกส้มส้มแซ่บกินกับแก้วก็แซ่บ
เออ
เนี่ยผักติ้ว มีมีต้นนี่แหละเก็บแล้วเก็บอีก
เห็นแล้วหมองเก็บมัน
<laughs> ผักติ้ว
เห็นแล้วหมองเก็บ
เก็บแล้วเก็บอีกพี่น้องเอ้ยเออดอกไม้ก็งามแม่เบิ่งดู เหมือนเหมือนเหมือนดอกกะเหลาบ้านเฮาเนาะยายเนาะ
เขาเรียกดอกอะไร
แต่ว่าต้นมันบ่แม่นต้นกะเหลาแม่นี่แม่
เออ
เนี่ยมันคล้ายๆดอกกะเหลาแต่ว่ามันหนังบ่มันหนังดอกน้อยกว่าดอกกะเหลานะ
ต้นยังวะ ดอกกะเหลามันเป็น อันใหญ่กว่านี้
ดอกกะเหลามันเป็นมันอันมันเป็นอันปุ่มๆแล้วมันก็เป็นอันนั้นบานออกมาเป็นกีบเป็นกีบ
อ่า เออ เออ
แต่ว่าสีมันแหมสีคือดอกกะเหลา
สีมันอันเราไปตัดเสียเนาะสีมันเนาะ
จ้ะพุ่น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 ยาย
อันนี้ต้นไหน
พุ่นน่ะผักติ้วต้นใหญ่มัน
อาปานอันนี้ต้นไม้นะ
อ่ามันมีต้นใหญ่อันเดียวมันผักติ้ว
ละแหนมละแหนมละแหนมเบี้ยมันรู้บัดเนี่ย
เออ ขนาดเด้โอ้บักม่วง
แหนมเบี้ยนะบักม่วงอย่างไรฮะ
นี่บักม่วง บักม่วงบ่แม่นพอกใส่ถุงแต่ปีใดแล้วนั่นน่ะ
แต่ว่ามันเป็นบักม่วงอย่างคือบักม่วงอันนั้นก็
บักม่วงเขียวเสวยบ่
เดี๋ยวเสวยสี ต้นบักม่วงเบาหรือ
ย้านแม่น จักแหล้วมะม่วงเบา
คือคือใบคือบักม่วงเบาบักม่วงภาคใต้นี่
หลายโพดบักม่วงเบา พี่น้องผักสวนครัว อันนี้บ้านหลัง
เอ๊ะอยากได้ต้นผักติ้ว
อยู่บ้านร้างเพิ่นนะคะมันเป็นบ้านร้าง
มัน ยาย
มาเก็บผักฮะ
เฮ็ดให้เราสิได้เบี้ยผักติ้ว
ใช่
เฮ็ดให้เราสิได้เบี้ยผักติ้ว
มันบ่มีเบี้ยแล้วตัดต้นไปซ้ำมันมีฮอดอัน อืมอืมอืมสะอิหยังก่อนเนี่ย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 ดอกหยังเนี่ยยาย ยายยาย
ดอกอัญชัน
อัญชันอืมน่ะนึกบ่ออก มีฮอดดอกอัญชันพี่น้อง เอาง่ามันไปปลูกไปซ้ำน้ำก็ได้เกิด
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งเกิดบ่
เกิด
เกิดให้ไปปลูก
ซ้ำใส่ขวด แล้วก็เอาสำลีปิดให้สนิทอย่าให้ลมเข้าได้
บ่ บ่
จ้ะ อย่าให้ลมเข้าได้แล้วมันก็หอกออกรากเอง
บ่
คันมันคันบ่ออกมันก็ตาย <laughs>
เออถูกต้องคะแนนเต็มสิบครูให้ร้อย
คันบ่ออกก็ตาย <laughs> โอ้ยอยากได้บักว่าบักกูดแหมโอ้ยมักมากมัน
แค่บักตำนินน่ะเข้าไปได้บ่เนี่ย
เข้าได้ยายเข้าได้หมดล่ะ เข้าได้เข้าได้นั่นมันมีให้เข้าอยู่ก็บ่เข้า
จับนะเขาจับนะ
อา อันติดต่ออยู่เนี่ย ว่า อันป้าเลาว่าสิซื้อติดต่อธนาคารเขาเขาบ่รับสาย ว่าสิซื้อบ้านหลังนี้ไว้ดูดู หกหกหกเนื้อที่มันพี่น้องเบิ่งว่าผักตำนินยายเก็บผักตำนินนะคะพี่น้อง
อันนั้นน่ะย้ายไปรถไปไปกองบังคับคดีย้าย
ฮะ
ไปกองบังคับคดี
เออเขานั่นล่ะเขาเลาโทรไปพู้นล่ะมันเขาบ่รับบอกว่ามันเข้ากองบังคับคดีแล้วเขาบ่รับ
ออกไปไปเลยไปเองเลยไปกองบังคับคดีไปเบิ่งว่าบ้านเลขที่นี่เขาสิประกาศน่ะมันเป็นราคาเท่าไหร่เจ้า
ติ ยายเก็บผักตำนินนะคะทุกคน
เอาเงินสองหมื่นไปวางเลย เอาเงินสองหมื่นไปวางอย่างที่ถ้าที่เขาที่ประมูลไง
เออ
เขาที่ประมูลเขาต้องเอาเงินไปวางคันเขาบ่ได้เขาก็ได้เงินสองหมื่นเขาคืน
จ้ะ
ถ้าที่เอานะ
ติ
ถ้าถ้าสำนักงานเอา
แล้วติดต่อไปบ่มีผู้รับสายว่าซั้น
เขาบ่รับแล้วเขาให้เขาไปด้วยตนเอง
ไปก็ต้องไปเนาะยายเนาะ
ไปด้วยตนเอง
แม่น อยาก
ว่าเด็กน้อยมันซื้ออยู่บ้านต้องไปด้วยตนเอง
สิประมาณ เขาสิขายเท่าเก่าก็ประมาณสองล้านกว่าได้อยู่ดอกเนาะยายเนาะ
คิดว่าคิดว่าพี่บ่ถึงแล้ว
เพราะว่ามันต้องลดลงอีกแหมค่าปรับปรุงอีกเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันเก่ามันโทรมแล้วแหม แต่ตอนซื้อก็ล้าน แปดล้านเก้าหนึ่ง ล้านแปด
อันนี้คันเขา ประมูลครั้งที่หนึ่งนี่มันสิอยู่สมมุติว่ามันสองล้านแม่นบ่
อืม
เออมันเขาประกาศว่าสองล้าน เขาขายธนาคารขายสองล้านเพราะว่านายกเป็นหนี้อยู่สองล้าน
เออๆ
บัดนี้ กับกับบ่มีคนบ่มีคนเอา เขาก็ที่ ประมูลครั้งที่สองถัดมาอีกเดือนหรือสองเดือน แล้วก็ไปประมูลอีกมันก็ที่ลดลงมาประมาณล้านเก้าอะไรประมาณนั้น ที่ลดลงมาเรื่อยๆถ้าบ่มีคนนั่นเลยก็ที่ลงมาเขาก็ที่อยู่ประมาณนี้เขา เขาอยู่พอสมควรว่ามันสมควรคือเขาก็ยกมือซื้อเอาเลย
อืม คน
ลูกสาวซื้อ
แล้วนะคะยายได้ผักแล้ว
จ้าจ้าได้แล้ว
ได้แล้วนะคะไปเก็บผักติ๋วกันนะคะทุกคน
อยากได้งานถึงถึงจะได้เลย
นี่ มีฮอดผักกระถิน นี่ต้นอะโวอะโวคาโดติเนี่ยอิหยังเขาเอิ้นอิหยัง
เออเออเออ
แม่นบ่ยาย เขาเอิ้นชื่อหยังก็
เอาค่ะ
อะโวคาโดอ๋อ น้อยก็
นี่ได้
รู้จักแต่กินซื่อๆบ่รู้จักชื่อดอก
งานมันติด
จ้าพุ่นน่ะ
ขอเด้อ
พุ่นน่ะต้นไม้แหมล้อม ผักยายกับผักกระถินปรุงดีดียาย เก็บก่อนซั่นเสียดายมัน เก็บผักกระถินไปกินกับอันบองปลาแดกพี่น้องเบิ่งดู ผักกระถินกินกับบองปลาร้าพี่น้องเฮาบ้านเฮา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นยายแล้วก็เก็บอยู่หม้องพุ่น นี่ก็สิเก็บอยู่นี่นะพี่น้องเด้อ ผักกระถินกระถินโอ้ใบบักกูดเอาบ่ยาย
บ่จ้ะมีต้นอยู่
ติน้อยก็กินแต่ของน้อยละเก็บคอยเก็บทีละใบสองใบอย่างนั้นล่ะ มากระถินกำลังปงเอเล่อยู่ฝนตกพี่น้อง
คันเราบ่เก็บมันบ่โป่ง
อืม เก็บเอายาย
คันเก็บแล้วมันโป่ง
เอออันมันจะบ่สูงไปขึ้นไปหน้าเนาะยายเนาะ
อืม
เก็บเอา กระถิน
ลาบอยู่ตะเป
เออ
ไป พอบ่ล่ะ
เอาเอา
เอา
บ่บ่บ่เอา
เอา
น้อยบ่เอาน้อยเก็บให้ยาย
เอาแล้วเก็บพุ่นแล้วไผเก็บให้ไผแล้วบัด เอาเข้าไป
<laughs> เก็บให้ยายนั่นล่ะ
เอาเข้าไป
เอาน้อยกินได้เยอะ ผักมีสีซ้อน เอารถผู้ใดสั่นคันนี้
จ้า
รถผู้ใดคันนี้ นึกว่ารถตาจงที่แรกอ่ะ
บ่บ่บ่
โอ้รถพี่ที่ <laughs> รถพี่ที่ที่บ้านเรา รถผู้จัดการ <laughs> โอ้กระสินตัวนี้ก็งาม
แม่นจะมาเก็บต้นนี้ได้กินมันเพราะมันเตี้ย
อืม
ปล่อยมันสูงเอาว่าถึง
เออ <laughs> มาถึงที่
เอาไปถึง
มีแต่ผักเด้พี่น้องบ้านเนี่ย นี่ก็ต้นแคดงรุ่นหมากมันต้นแคต้นแคป่า
น้องสร้างมาบ่ให้เขาเก็บดอกเด้อน่ะ
พูดอ่ะหมากมันมันต้นแคป่าย่อยยับยางยับยาง
ยินบ่ น้องสร้างมานะบ่ให้เก็บดอกเด้อน่ะ
ฮะ
หาว่าเขาขโมยของเขา
บ่ขโมยดอกอันผักสวนครัว
น้องสร้าง น้องสร้างมานี่บ่ให้เก็บเด้
ของน้อยล่ะเนี่ย น้อยล่ะปลูกเนี่ย
น้องสร้างมานี่แม่ไปขโมยของเขาอ่ะ
น้อยหวาน แต่ก่อนน้อยหวานฮอดบักอันนั้นตัวอยู่นี่
บ้านนี้เพิ่นก็ไปซ้อพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นก็ให้เขาตัว
นี่อันนี้ก็น้อยก็ปลูกเห็นบ่ในกระถางมัน นี่ต้นแคเด้อพี่น้องต้นแค
เขาไม่ให้
ปลูกใส่กระถางคันบ่หดซุมื้อก็เหี่ยวเด้น่ะ นี่มึงต้นพริกน้อยกำลังสิเป็นดอกยาย
ลูกมันไป
บักพริกน้อย
ลูกมันไปชัยภูมิว่าแม่ปลูกปลูกพริกใส่กระถางที่ก็ได้กินอยู่
อืมเนี่ยยายแบบคิดว่าสิติดบ่เนี่ย
ติด
มันจ่อดอกแล้วเว้ยเนี่ย
มันติดเป็นที่
นี่กับผักอีตูพี่น้องเอ้ยอยู่นี่มีแต่ผักสวนครัวนี่ก็ใบมิ้นสะระแหน่เนาะใบมิ้นสะระแหน่คือกันนะยายเนาะแต่ว่ามันนั่งมันบ่มันบ่แซ่บคือสะระแหน่เนาะ
ถ้ามันเป็นที่ บ่ใส่ลาบบ่
จ้าอันแต่ว่ามันหอมคือกันแต่เขาว่าเก็บท้องปวดท้องนี่ต้มกินนี่หาย
เอาท้ากับเขา
จ้าหายนี่
จูบท้องเอาท้า
มันงามคักเลยพี่น้องเบิ่งดู
อัน
ยายก็ได้แล้วผัก
คันมันเป็นนั่นขี้ไก่โป้ที่หน่วยมันออกมาปุ๊บมันสิเน่านะเจ้ายาพาราใส่ให้มัน
บักพริกนี่นะ
อืม
อ๋อ
เอาพาราละลายน้ำมาหดเลย
ต้องเอาพาราซ้ำใจไปจั่งซั้นบ่
เออได้ได้ได้ เอาปัจจัยแล้วแต่
ไปจัดการ
ว่าแต่ว่ามันเปียเราใส่แล้ว
อืม
มันบ่ติด
บ่
กลับบ้านแล้วขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะโอ้ยบักนาวเป็นน้อยน้อยอยู่พี่น้อง อืมบักนาวกำลังเป็นหมาก
เอาใส่ละดอกแก้ไปใส่ละ
จ้อดอกก็หลายฮะ
ดอกแก้
บ่ทันได้เป็นเด้ต้นนั้น
อ๋อ
ดอกแค่อันนี้บ่ทันเป็นยายก็แล้วจูงจักรยานมาพี่น้องเราสิกลับบ้านแล้ว ต้นแค ดอกแคก็งามงามพี่น้อง ไปมื้อนี้ก็เปิดร้านคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากกินน้ำแข็งใส อยากกิน น้ำผลไม้ปั่น ก็มานะคะมีทุกอย่าง ชานมเย็นโกโก้ปั่นโอวัลตินปั่นขนมขบเคี้ยวของเด็กมีหมดนะคะ พี่น้องจ๋าไปแล้วยาย ไปแล้วปั่นจักรยานไปเร็วๆแล้วพี่น้องเอ้ย จบแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะคะทุกคนบ๊ายบาย